เป็นหวัด เป็นหวัดตอนที่ช่วงเป็นเนี่ยก็จะอาการไซนัสก็จะเริ่มจะจะเริ่มเข้ามาเป็นขึ้นมาตลอดนะก็
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอหาอะไรนี่ก็หลายครั้งนะฮะ ฮะก็เลยภรรยาก็เลยแนะนำให้ให้ให้มาทาน BIM ซึ่งตอนตอนนั้นก็คือ ก็ยังยังไม่ได้เชื่อนะฮะว่าว่าว่าไม่รู้จักเลยว่า BIM BIM คืออะไร
ยังไม่รู้จัก
ใช่ครับ BIM คืออะไรแล้วก็
อืม
แฟนผมเองเนี่ยก็ก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้มันคืออะไรแต่บอกว่าทานไปเถอะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ลองดู
อ่า
นะลองดูก็เลยก็เลยก็เลยทานเข้าไปนะทานเข้าไป
ทานยังไงฮะตอนนั้นสูตร
ก็ตอนนั้นคืออ่าสีอ่าสีเขียวนะสอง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 แคปซูล
สีเขียว อ่าฮะ
นะพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็โอเคนอนนอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าหลับดีหลับลึก
อืม อืม
ก็เลยเออดูเอ้ยมันก็โอเคนะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับใช่แต่ว่าพอตื่นเช้ามานี่รู้สึกโอ้โห หน้ามือหลังมือเลยฮะ
คือคือยังไงฮะ
คือเอ่อตื่นเช้าขึ้นมานี่อาการแบบ คือเหมือน ตื่นขึ้นมาตกใจอ่ะแบบพูดเนี่ยเหมือนพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเด็กอ่าที่ไม่สบายแล้วมันหง่อมอะฮะมันเหมือนกับว่ามันมีน้ำมูกเนี่ยมาคั่ง
เต็มปากเต็มคอหมดเลย
ใช่เต็มเต็มอั้นอั้นเต็มไปหมดเลยฮะ
เออ
ก็เลยตกใจว่าเอ้ย
ไม่เคยเป็นมาก่อน
ใช่ก็เลยบอกคุณเอาอะไรมาให้ผมทานเนี่ย
อ่า
ก็เลยก็เลยว่าเฮ้ย
ด่าเมียซะ
<laughs> ก็เลยก็เลยบอก <coughs> ไม่ได้นะเพราะว่าคือคือจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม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 ่เชื่อในในเรื่องพวกอาหารเสริมเพราะว่าอ่ามันมันมีปัญหาอยู่หลายๆบริษัทอยู่แล้วนะ
อ่า ครับอ่า
ก็เลยอ่าให้ทางทาง
ภรรยาว่าไงฮะ
ภรรยาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นหยุดก่อน ก็คือก็เลยผมก็เลยบอกว่าให้ให้ภรรยาเนี่ยให้ให้มาถามทางท่านอาจารย์
อ่า
อาจารย์ด็อกเตอร์นะฮะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์ด็อกเตอร์ก็ให้คำวินิจฉัย ก็เป็นไปตามที่ที่ที่เป็นก็คือ
ที่พูดถึงอ่า
คาดว่าเออน่าจะเป็นไซนัสใช่ไหมนะผมก็เออโอเคนะอาจารย์ก็ก็วินิจฉัยได้ถูกต้องนะแล้วก็ก็เลยช่วงแต่ก็ก่อนช่วงที่เป็นเป็นครั้งแรกที่ที่ที่อาการที่
อืม ครับ อืม
ที่ผมเล่าให้คุณต้นฟังนะแล้วก็คือสั่งสั่งน้ำมูกหรือว่า เขาเสลดหรืออะไรออกมาเนี่ย
อ่าฮะเสมหะที่ออกมา
มันจะเสมหะออกมาเนี่ยคือจะเขียวข้นเลยนะฮะ
อืม
เขียวข้นเลยแบบโอ้โหเป็นแบบตกใจอ่ะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนใช่ครับ
คือรุนแรงมากอ่ะอ่า
คือตกใจมากว่าทำไมเราเป็นแบบนี้คือสั่งน้ำมูกออกมาเนี่ยมันก็จะมีพวก เลือดเป็นเลือดฝอยเลือดไหลออกปนออกมาปนออกมาในนั้นด้วยนะฮะก็เลยตกใจมาก
ปนมาด้วย เออ
<laughs> ก็เลยต้องต้องให้ทางทางทางแฟนเนี่ยปรึกษาทางอาจารย์นะฮะซึ่งหลังจากที่อาจารย์บอกว่าเอ้ยน่าจะเป็นไซนัสใช่ไหมใช่ไหมก็ให้ทานต่อไปนะก็หลังจากนั้นก็ก็ทานเช้าสองเย็นสองนะฮะก็ประมาณสัก
มาปรึกษา ไซนัส อืม
ประมาณห้าวันได้ห้าหกวันได้นะฮะ
หลังจากวันนั้นไปอีกห้าวันอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ คืออาการของน้ำมูกเนี่ยค่อยๆลดลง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 ไปเรื่อยๆจนประมาณ
อืม
ห้าหก วันเนี่ย เพื่ออาการคลั่งต่างๆเนี่ยก็ไม่มีนะฮะ
อืม
ครับ
เริ่มดีขึ้น
ครับ
แล้วภรรยา
ครับ
กับลูกเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆก็ก็ก็เดี๋ยวอ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าบิมเนี่ยคือ ตัวผมผมผมทานเป็นครอบครัวเลยนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะทานเฉพาะในส่วนของผมเองซึ่งภรรยาเองเนี่ยได้ได้ก็ก็บีมเหมือนกันนะฮะคืออาการต่างๆเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยที่เขาเป็นไมเกรนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เขาจะพยายามก่อนที่จะรู้จักบิมนะฮะก็คือผมผมจะต้องคอยนวดที่บริเวณหลังหลังศีรษะเขาประจำเขาบอกว่าไม่ไหวปวดปวดปวดฮะปวดปวด
อ่าอ่าฮะ เมื่อยปวด อืม
ปวดมากก็เลยเราก็พยายามช่วยบีบนวดบรรเทาเขาไปนะฮะก็ก็อาการก็ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะฮะก็ก็แต่ระยะหลังที่ที่มามาทานบิมแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ได้เป็นหมอนวดอีกเลย
อ๋อ
นะฮะ ก็ก็ก็ดีขึ้นนะฮะก็เรื่องอาการ
ภรรยาไม่ใช้บริการเลย
ใช่ครับใช่ครับก็คืออาการไม่ว่าจะเป็นไมเกรนหรือว่าเป็นต่อมทอนซิลนะฮะ
อืม
หายหายเลยนะฮะก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอีกนะฮะ
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ
อ่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ทุกวันนี้บรรยากาศในครอบครัว
ครับ ก็ดีครับก็คือตอนนี้ถ้าถามว่าสะกดคำว่าหมอเนี่ยแทบไม่ไม่มีแล้วฮะ
โอ
ครับก็คือสะกดไม่ค่อยถูกนะฮะว่าเอ้ยหมอหมอเนี่ยเอ่อสะกดยังไงเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นลูกชายนะฮะลูกชายตอนนี้อายุหกขวบนะฮะ
้อือฮะ อ่าฮะ ครับ
คือเขาทานบิมเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่รู้จักบิมก็คือตอนประมาณอายุสามขวบนะฮะตอนนั้นก็คือ
อืม
อ่าเขาจะไม่สบายบ่อยมาก
สามขวบ
ครับ
อือฮึ
ก็คือเขาเขาเป็นคือเขาเป็นตั้งแต่เกิดนะครับเป็นเป็นอ่าภูมิแพ้แล้วก็ต่อมทอนซิลอักเสบซึ่งอ่าถ้าลูกชายเนี่ยอ่าเขาจะมีอาการแบบ
อ่าอ่า
เขาจะเป็นเยอะมากเวลาอ้าปากมาเนี่ยข้างในข้างในคอเขาเนี่ยจะมีหนองเป็นเป็นหนองเลยฮะเป็นเป็นหนองขึ้นมาซึ่งสงสารเขามากว่าเวลาเขาทานข้าวหรือว่าทานอะไรเนี่ยคือคือ
อืม
ทานไม่ได้เลย
อ๋อฮะ
นะฮะก็เลยก็เลยต้องต้องมาให้แนะนำคือภรรยาก็เลยเอาบิมเนี่ยมาให้น้องเขาทานด้วย
ทานยังไงฮะ
ก็คือถ้าเด็กถ้าเด็กแกะฮะ
แกะ แกะ
แกะแคปซูลออกแล้วก็
แล้วก็ผสมน้ำ
ผสมน้ำแล้วก็ใส่อ่าอ่าไอ
สลิง
ไม่ใช่ฮะเขาเขาทานได้เขาทานเขาเขาทานได้ก็
ไอ อ๋อก็
คือใส่ไอ้หวานหวานนะฮะไอ้เอ่อน้ำ
น้ำเชื่อม
อ่าน้ำน้ำไอ้น้ำผึ้งน้ำผึ้งอ่าผสมน้ำผึ้งนิดนึงฮะก็คนคนไปก็เขาก็เขาก็ทานเขาก็ทานก็โอเคนะครับก็คือตอนนี้ก็คือเขาเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
โรงพยาบาลหรือว่าอะไรเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้เข้าเลยไม่ต้องใช้บริการเลย
ไม่ต้องไปใช้บ่อย อ่าอาจารย์ครับเด็กเด็กขนาดสามขวบก็รับประทานได้
นะฮะ
ก็น่าจะรับประทานได้นะคะเพราะว่ามันมันก็คืออาหารน่ะนะคะ
ครับ อืม
ถ้าเด็กทาน เอ่อ มังคุดได้ใช่ไหมฮะทานถั่วเหลืองได้อะไรมันก็เหมือนผลไม้ทานธัญพืชนั่นแหละค่ะ
ครับ ก็เหมือนผลไม้ทั่วไป อืมก็อยู่ที่วิธีการรับประทาน
นะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็เป็นใช้การผสมน้ำผึ้งเอา
ค่ะ แล้วก็ปริมาณค่ะก็คือหมายความว่าถ้าเป็นเด็กก็ไม่ต้องใช้เยอะแบบผู้ใหญ่แค่นั้นเองค่ะ
อืม อืมอย่างกรณีของอาจารย์เชิญครับ
ครับ คุณต้นเป็นคำถามที่ที่ถามไปแล้ว ถ้าตอบไม่ถูกจะมีปัญหากับอย.ได้ เพราะว่าแคปซูลของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระเบียบก็คือจะต้องมีฉลากติดไว้
ครับ กำกับ
หญิงมีครรภ์หรือเด็กห้ามใช้นะฮะแต่ถ้าเราลองดูว่าสิ่งที่เรานำมาใช้ใส่ในแคปซูลมันเป็นสิ่งที่เราได้มาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบก
อืม ครับ
มันกินมาแล้วกี่ชั่วคนก็ไม่รู้อะนะฮะเรามั่นใจว่าถึงความปลอดภัย
อืม
แล้วเราก็ทดสอบความปลอดภัยนี่โอ้ยจนทะลุปรุโปร่งแล้ว
ครับ
มันมั่นใจแน่นอน แคปซูลเราก็ยังต้องระบุไว้ข้างขวดอยู่ตามระเบียบของอย.มันเป็น
อืม ครับ
ระเบียบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ถ้าถามผมว่าถามอาจารย์นำภัยว่าใช้ได้ไหมความมั่นใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของสิ่งที่เราใส่เข้าไป
อืม
ทำให้เราบอกว่าได้ แต่อย่าไปออกบอกอย.นะหรืออย.ฟังตรงนี้แล้วก็ขอให้ความเข้าใจตรงนี้นะเราตระหนักถึงข้อระเบียบตรงนี้นะครับแต่เรามั่นใจถึงความปลอดภัยตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้ เกี่ยวกับที่หายไปนะที่อาการที่หายก็ลูกของคุณก็คงจะเกิดอาการภูมิแพ้นั่นแหละภูมิแพ้ธรรมดาแล้วคงจะเป็นภูมิแพ้ทั้งครอบครัวเนี่ย
อืม ครับ
แล้วผมคิดว่ามันส่วนหนึ่งก็อาจจะมีกรรมพันธุ์อยู่ด้วยหรือเปล่าถึงได้เป็นทั้งครอบครัวนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจาก ที เอช สอง เนี่ยมันสูง
อืม
ที เอช สอง สูงแล้วเมื่อ ที เอช สอง สูงเราไปลด ที เอช สอง สูง ที เอช สอง ลงมา
ครับ
อาการภูมิแพ้มันก็จะหายไปหมดนะครับทีนี้ ที เอช สอง ซึ่งลดลงนะฮะก็เกิดขึ้นจากการที่เราสามารถเพิ่ม ที เอช หนึ่ง แล้วก็ T regulator ซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้แคปซูลดังที่เห็นในกราฟสีเขียวนะครับนี่คือสภาพของคนปกตินะฮะคนที่กินปกติแล้วก็กินแคปซูลสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันเราจะพบว่ามี ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้นนะครับ ที เอช หนึ่ง เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ Treg เพิ่มสูงขึ้นทั้งสองตัวเนี่ย ในหลักภูมิคุ้มกันวิทยาก็คือตัวที่จะไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้มันลงไปสู่ภาวะปกตินะครับในคนที่มีสูงอยู่ นะสูงอยู่ก็ควบคุมระดับ ที เอช สอง ไว้เมื่อ ที เอช สอง มันอยู่ปกติอาการเหล่านั้นก็หายไป
ครับ
นี่กรณีที่เรา มีอาการแพ้ภูมิหรือภูมิแพ้ แล้วใช้สี่แคปซูลไม่หาย ในหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับ เราทายได้เลยว่ามีอาการติดเชื้ออยู่ด้วย มีอาการติดเชื้ออยู่ด้วยสี่แคปซูลอาจจะไม่พอที่จะจัดการกับเชื้อนั้นภายในหนึ่งอาทิตย์นะฮะก็ทายไปเลยว่าไซนัสอักเสบตอนที่คุณภรรยาของเขามามาหาผมเนี่ยพอว่าหนึ่งอาทิตย์สี่แคปซูลแล้วบอกว่ามันมันมันแย่ลง
อืม อือฮึ ครับ
ผมก็เลยทายว่าสงสัยจะเป็นไซนัสอักเสบใช่ไหมครับผมตอบไปอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็บอกเออจริงนะผมก็เลยบอกเออถ้าทานให้มันเยอะขึ้นนะหรือว่าทานต่อเนื่องไปเลย
ครับ อืม
ในประสบการณ์ของเรานะครับคนที่สี่แคปซูลเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลแล้วอาการภูมิแพ้ไม่หายหรือไม่ลดลงเนี่ย ให้เพิ่มก็ทายไปเลยว่าเป็นไซนัสอักเสบมีการติดเชื้ออยู่ภายในในในโพรงจมูกของเรา
ครับ
หกแคปซูลต่อวันภายใน สองถึงสาม สัปดาห์
อืม
อาการจะดีขึ้น
อืม
นะครับอาการจะดีขึ้นแต่ถ้าใช้สี่แคปซูลมันก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จากการที่เรากินหกแคปซูลนะฮะเราขอให้ดูกราฟอีกที
อืม ครับ
นะดูกราฟนั่นอีกทีขอให้ดูกราฟที่ ที เอช สิบเจ็ด นะมีการเพิ่มขึ้นสูงมากเลย นะ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวเนี่ยในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืมฮึ
นะหรือ killer cell cytotoxic T cell ทั้งหลายแหล่ให้มีความสามารถจัดการกับ เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราหรือไวรัส
อืม
ที่อยู่ในตัวเรานะเพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวจัดการกับ
อืมฮึ
สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในโพรงจมูกของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นอาการก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
ครับ อืม ครับอืม
ยังทานกันต่อเนื่องทุกวันนะฮะก็ก็คือตอนนี้เราครอบครัวเราเนี่ยเรามองว่าบิมเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้ว
ของครอบครัวไปแล้วอ่า
นะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นเอ่อคือสาเหตุที่ที่ที่เราไม่เป็นเป็นหวัดเป็นเป็นไม่สบายหรือว่าอะไรเนี้ยคือทุกวันเนี่ยเราจะทานเราจะทานกันทั้งครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อ่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่ไปโดนละอองฝนหรือว่าอาการเนี่ยดูไม่ค่อยดี
อืมอืม
อัดเลยสอง นะฮะอัดสองปรากฏว่า
อ่าฮะ
ไม่หวัดไม่ทันฮะเพราะว่าโดนบีมจัดการซะแล้ว
ครับ
นะฮะ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ที่อยู่รวมกันด้วยใช่ไหมฮะถ้าปกติแล้วต่างคนต่างอยู่คนละห้องโอกาสติดกันมันก็ไม่ค่อยมี
ครับผมครับครับ ครับผม
เออนะครับเป็นวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะครับเอาละครับขอบคุณมากคร
ครับคัรับ
บ
ขอนิดนึงจะขอ
อาจารย์
จะขอ บอกกับ เพื่อนๆทุกละทั้งทั้งทั้งหมดที่อยู่นี่นะคะแม้กระทั่งผู้ที่ได้รับชม ทีวีทีดี ที เอ็น เอ็น สอง ก็แล้วแต่จะกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่เป็นผู้อุตสาห์คิดค้นสูตรพิเศษมาให้พวกเราค่ะได้ใช้กันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรา คนรุ่นใหม่น่าจะหันมาดูบีมสักหน่อยนะคะอย่ามัวแต่ทำงานกันจนเพลินรอให้เจ็บป่วยแล้วค่อยไปหาหมอถึงตอนนั้นคงต้องทานยากันหลายขนาดนะเพราะฉะนั้นขอเป็นบีมวันละสองเม็ดก็พอมั้งคะมาช่วยๆกันหน่อย
ครับ
<laughs> ช่วยให้เป็นกำลังใจอาจารย์เขาผู้ที่อุตส่าห์คิดค้นมาให้พวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนในบ้านของเราทุกวันนี้ลูกๆทุกคนก็ทานหมดค่ะ
ครับ ครับ